แก่นแก้ว อี พี ที่ ยี่สิบหก เรื่องย่อ แนตตี้ ชวนฟ้า มาร่วมงานวันเกิดยายมณีด้วย เช่นเดียวกับธนูก็มาพร้อมกับสลัน เรียกว่าบรรยากาศในงานเต็มไปด้วยความสนุกคึกคัก โดยเฉพาะเซอร์ไพรส์ที่ไม่มีใครคาดคิดของลูกแก้วที่เตรียมมามอบให้กับยายมณี ซึ่งนั่นยิ่งทำให้ปิ่นมณีหงุดหงิดใจมาก จึงเปิดเกมเดินหน้าอ่อยวินิตเต็มที่ แต่วินิตไม่เล่นด้วย สมรทนไม่ไหวจึงเข้ามาเคลียร์ หลังจากนั้นปิ่นมณีก็วางแผนทำอะไรบางอย่าง เพื่อเอาคืนเพราะโกรธมากที่โดนปฏิเสธแบบไม่เยดี และในระหว่างที่ยายมณีกำลังจะเป่าเค้ก จู่ๆเพื่อนแนตตี้ก็มาร่วมงานในวันเกิดยายมณีด้วย ซึ่งทำให้แนตตี้ไม่พอใจมาก คิดว่าเป็นแผนของลูกแก้วที่จะมาเปิดโปงเรื่องตัวเอง จึงต่อว่าตบตีลูกแก้วชุดใหญ่ ทุกคนในงานพยายามจะห้ามทั้งคู่ แต่ก็ไม่มีใครฟัง ทำให้งานพังเละไม่เป็นท่า ส่วนฟ้าได้ฉวยโอกาสที่ทุกคนชุลมุนวุ่นวายแอบหนีออกไป โดยมีผู้ใหญ่เยี่ยมคอยช่วยเหลือ และจากเหตุการณ์นี้แนตตี้ก็เสียใจมากที่โดนเพื่อนกล่าวหักหลัง และทำให้อับอาย พอซันเข้ามาเห็นรู้สึกสงสารจึงเข้ามาปลอบใจ จนแนตตี้เริ่มรู้สึกดีกับซัน ติดตามชมความสนุกในละครแก่นแก้วได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบเก้านาฬิกาทางช่อง สาม อย่าลืมกด สามสิบสาม
ฟังเรื่องย่อละครก่อนใครได้ที่ช่องเจ้าแม่ละครทาง YouTube และ Facebook เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน